สวัสดีครับชาวคริปโตนะ ก็พอดีผม ไปได้บล็อกนี้มาจากเพื่อนๆในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะ เพราะว่าก็ เป็นความรู้นะครับ ให้เราลองพิจารณาดูนะ ก็เป็นเรื่องของ Pozinomic นะกับเกม Play to Earn นะครับ โดยคุณหนูเนยนะ ซึ่งคุณหนูเนยก็น่าจะเป็น คนที่คร่ำหวอดในวงการคริปโตนะ พวกเราคงได้ยิน นะครับ แกออกมาเตือนบ่อยๆนะครับ ทีนี้ เรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะครับ ซึ่ง ในบล็อกนี้นะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้นะ เขาก็จะบอกว่าไอ้ศาสตร์เบื้องหลังของเกม Play Play to Earn เนี่ยนะ พอผมมาอ่านแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ นะ มันก็คือเป็นศาสตร์ว่าด้วยแชร์ลูกโซ่นะ แต่ว่า เราอย่าเพิ่งไป ตีโพยตีพายนะว่ามันมันเป็นดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ลองใช้ วิจารณญาณดูนะ อันนี้นี่ ตั้งแต่พฤศจิกาแล้วนะครับ เขาทำมานะ เขาก็บอกว่าโมเดลหลักของ Play to Earn เนี่ยขับเคลื่อนด้วยแชร์ลูกโซ่นะครับ หรือว่า Ponzinomic ก็คือ เป็นยังไงฮะ ประมาณก็คือว่า นะเกม Play to Earn เนี่ยขับเคลื่อนจากการเงินของคนเข้ามาใหม่นะครับ หรือคนเก่าลงทุนเพิ่มทั้งสิ้นนะ ตราบใดที่ยังมีคนลงเงินเพิ่มในเกมตอนนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะ รันอยู่ได้นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่ หาคนเอาเงินมาลงทุนเพิ่มในระบบไม่ได้เกมก็จะเหมือนจะแตกลงเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็เป็นหลักการที่ที่ถูกต้องของของอันนั้นนะครับนะ ทีนี้ ไอ้แชร์ลูกโซ่นะครับนะชื่ออาจจะฟังไม่ดีแต่ลองดูนะ มันก็คล้ายๆกับกลไกหลักก็คือการเอาเงินลงทุนนะครับ ของผู้ลงทุนทุกคนแหละไม่ใช่มาหลังมาก่อนนะครับ แต่ว่าแน่นอนเรามาทีหลังก็ อาจจะเอาไปจ่ายปันผลกับคนที่ลงทุน ก่อนล่วงหน้า นะครับนะ ทีนี้ อืม นะในนี้นะ เขาก็บอกว่าไอ้เจ้าตัว Ponzinomic นะ Ponzinomic ต่างจากธุรกิจอย่างไรนะครับ ธุรกิจจริงจะต้องมีแหล่งรายได้ภายนอก ส่วนแชร์ลูกโซ่จะเน้นเงินลงทุนนะเป็นรายได้ ก็คือต้องมีเงินลงทุนนะ นะธุรกิจจริงจะต้องมีการมีคนเข้ามาจ่ายซื้อสินค้าอะไรออกไปนะแลกเปลี่ยนสินค้าออกไปนะ แต่แชร์ลูกโซ่ก็จะมีแต่มีคนมาลงทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะความแตกต่างนะ ซึ่งก็ก็ก็ถูกนะ เพราะว่าถ้าธุรกิจจริงก็คือเหมือนเกมที่เล่นทั่วไปเนี่ยก็คือเขาซื้อเพื่อที่จะเล่นเพื่อชนะเพื่อความสนุก เพื่อความภาคภูมิใจอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเกม Play to Earn เนี่ยมันเน้นนะเน้นในด้านการลงทุนนะ ธุรกิจจริงไม่จำเป็นต้องมีคนมาลงทุนก็ได้ แค่ธุรกิจต้องเดินต่อไปได้ ก็หมายความว่าธุรกิจปกตินะครับก็คือ ไม่ต้องมีคนมา invest นะ เพราะเขาแค่แต่ว่าแค่มีคนมาซื้อของเขาเท่านั้นนะครับนะ โอเคแน่นอนนะ นะฮะ อ่าก็นะครับ อ่าเราก็คงพอเข้าใจในเรื่องแชร์ลูกโซ่นะครับ เพราะว่ามันก็จะต้อง อ่าเอา หลักการของเขาก็คือจะต้องมีคนนะครับ อ่าเป็นลักษณะของพีระมิดคือต้องผู้เข้าใหม่เนี่ยต้องทวีคูณเป็นสองเท่าเรื่อยๆทุกๆช่วงนะ นะครับมันถึงจะมีโอกาสที่จะ สมมุติเริ่มต้นคนแรกใช่ไหมครับนะฮะก็ต้องมี สองคน นะพอสองคนเข้ามาปุ๊บนะ จะทำยังไงถึงจะมีคนจ่ายสองคนก็ต้องมีคนเข้ามาเพิ่มสามคนนะครับถึงจะจ่ายนี้ได้นะตอนนี้ก็มีห้าคนแล้วก็ต้องหาอย่างน้อยประมาณสี่คน นะครับถึงจะมาจ่ายห้าคนนี้นะหลังจากนั้นก็ประมาณเนี่ยนะหกคนถึงจะไปจ่ายประมาณ แบบนี้นะครับเพิ่มขึ้นสองเท่าไปเรื่อยๆเป็นลักษณะพีระมิดนะ นะครับซึ่งปัจจัยหลักๆของ พอน Ponzinomic เนี่ยนะครับจะต้องอยู่กับจำนวนคนเล่นในเกมแล้วก็ระยะเวลาคืนทุนนะครับซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับการเฟ้อของเหรียญนะซึ่งไม่ได้บอกว่า Ponzinomic ดีหรือไม่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาสามารถควบคุมอัตราของมันให้ดีๆเนี่ยมันก็อยู่ได้นานนะครับนะ นะจำนวนผู้เล่นในเกมระยะเวลาคืนทุนนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอัตรา การเฟ้อของเหรียญอัตราการเติบโตของเงินที่ออกมาลงเพิ่มนะครับ จำนวนคนทั้งหมด ในตลาดที่คาดหวังเข้าดึงมันร่วมเกมได้นะประมาณนี้นะ นะครับเขาบอกว่าเขาก็จะพูดถึงนะว่าไอ้เกมที่ออกแบบ Ponzinomic นะครับ Ponzinomic ที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องหนึ่งต้องคืนทุนไม่เร็วกว่าหนึ่งเดือนนะครับหรือเลขน้อยสุดที่เหมาะสมเลยก็คือห้ามเกิน ไม่เร็วกว่ายี่สิบเอ็ดวันนะครับเพราะตรงเนี้ย นะเขาก็บอกน่าสนใจนะว่า ถ้าคืนทุนเร็วเกินไปอัตราการเติบโตจะเร็วนะครับจนถึงจุดที่ขยายผู้เล่นไม่ไม่ทันแล้วนะครับ คืออัตราการเติบโตมันเร็วเกินไปก็คือมันหาเพิ่มสองเท่าสองเท่า ทุกๆรอบไม่ไหวนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ นะครับ inflation rate คือการเฟ้อของเหรียญจะต้องถูกควบคุมจากผู้เล่นเดิมนะครับ นะ นะทำอย่างไรที่ การเอิร์นเหรียญออกมานั้นจะต้องเหมาะสมกับจำนวนผู้เล่นใหม่ที่จะหามาได้นะห้ามเร็วเกินไปเพราะว่าถ้า ออกแบบเร็วเกินไปเนี่ย ก็หมายความว่ามันขุดเหรียญกันมาได้เยอะนะครับก็เขาก็จะเทขายกันนั่นเองนะฮะ ไม่พอกับผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาซื้อเหรียญตรงนี้ก็จะทำให้เหรียญนั้นราคา ตกลงนะ แล้วก็เกมจะต้องออกแบบให้มีอุปกรณ์ที่เอาไว้เล่นเกมจะต้องถูกสร้างได้จากผู้เล่นเดิมเท่านั้นหมายความว่า มันต้องมีกลวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ นะต้องอาศัยระยะเวลาที่ผู้เล่นเก่าถึงจะสามารถที่จะ เออเหรียญหรือออกเหรียญมาขายได้นะครับนะ นะอย่างเช่นวันที่มีผู้เล่นน้อยก็จะมีอุปกรณ์ถูกสร้างมาน้อยนะครับ วันที่มีผู้เล่นเยอะขึ้นมันก็ค่อยๆสะสมสะสมเติบโตไปแบบนี้นะเขาก็ลองดูครับอย่างเช่น อย่างเกมแรกที่มันเกิดการแตกนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นมันอาจจะด้วย Oracle ด้วยนะครับ Crypto Base ใช่ไหมฮะจากหนึ่งดอลพุ่งไปหนึ่งร้อยสี่สิบดอล แล้วก็หลวงล่วงมาเหลือสิบดอลเท่านั้นนะ อันนี้ก็ของเขาเขียนเมื่อพฤศจิกายนนะลักษณะกราฟก็ นะมัน เกมมันมีการเติบโตนะครับ หรือ FOMO นะครับ FOMO คือกลัวตกรถนั่นเองนะ Fear of missing out นะฮะคนก็ซื้อกันแห่ขึ้นไปนะราคาแล้วก็พอมันมี เริ่มมีคนผลิตได้ออกมาขายนะครับ ทีนี้มันก็นะเกิด panic นะครับ ประมาณแบบนี้นะ อ่าเขาก็บอกว่า นะครับข้อผิดพลาดของเกมนี้คือไม่สามารถควบคุม inflation ได้นะก็คือเหรียญมันเฟ้อเกินไปนะครับ นะเพราะว่าใครก็ตามสามารถซื้อตัวละครแล้วก็มาเล่นได้เลยนะครับ แค่ซื้อเหรียญ Skill เข้ามา ก็สามารถที่จะมา earn มาขุดเหรียญออกไปได้เลยนะซ้ำร้ายยังเป็นระบบ Oracle นะครับทำให้ อ่ามันก็นะครับเวลาเทขายเนี่ยมันก็จะลงอย่างรวดเร็วนะ ผลก็คือ Oracle คือเกมติดกระแสคนก็เกณฑ์เข้ามาเล่นอย่างกระจุกกระจาย กระจุยกระจายนะ ส่งผลให้ราคา Skill สูงขึ้น จาก หนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ภายในเวลา สอง สัปดาห์ นะครับทำให้จากราคา Skill สูงขึ้นทำให้มีจำนวนตัวละครถูกสร้างขึ้นจำนวนมาก เพราะว่า เดิมหนึ่ง Skill เนี่ยอาจจะซื้อได้ หนึ่ง ตัว พอมันขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบ มันอาจจะซื้อได้ ยี่สิบ ตัวนะครับ ก็คือ อมันมีเครื่องมือในการขุดเหรียญออกมาได้ เร็วมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเหรียญมันขึ้นไปสูงนะ แต่ว่า จำนวน เอ็น เอฟ ที ที่ขายเนี่ยมันราคาเท่าเดิมนะ เพราะว่ามัน Oracle ใช่ไหมคิดคิด Oracle ตาม ตามราคานะ มันก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ นะเนี่ย พอพอราคามันตกทีนี้มันก็ ไปเลยนะครับนะเพราะว่า เหรียญมันเฟ้อนั่นเอง เคสที่สองอะไร CryptoZoon นะฮะเนี่ย CryptoZoon ก็คล้ายๆกันกราฟมันก็จะประมาณแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า ความผิดพลาดของ CryptoZoon คือ คืนทุนเร็วมากนะครับ ส่งผลให้เหรียญนั้นถูกสร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้น นะครับ แล้วเหรียญมีอยู่เหรียญเดียวนะ จนไม่สามารถ พิมพ์เหรียญรางวัลออกมาเพิ่มได้หมายความว่า pool หมด pool นั่นเองนะครับ นะแจกเหรียญ มากเกินไปนะครับ หมด pool นะพอ pool หมดก็ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับ คิดว่านะ อันนี้ก็เขาบอกว่า Plant versus Undead นะครับ นะซึ่งเขาก็บอกว่า Plant versus Undead พี ยู วี เนี่ยแรกๆมันก็ดีนะครับ เป็น farm mode ทำได้ดีเลย เพราะว่ามีการควบคุม inflation นะ จากผู้เล่นเดิมต้นไม้ใหม่จะสร้างขึ้นมาได้จากผู้เล่นที่มีต้นไม้จริงเดิมเท่านั้นนะครับ inflation rate ก็อยู่ในช่วงที่เหมาะสม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ drop rate แล้วเวลาคืนทุนก็ เจ็ดสิบ วันอย่างเงี้ยนะนะถือว่าดีมากโมเดลนี้ก็ดีมาก แต่ว่าเขาเกิดนะปรากฏว่านะครับประกาศออกอุปกรณ์ชิ้นใหม่ชื่อ Baby Sapling นะครับทำลายสมการทุกอย่างเลยของ Ponzi นะครับ ระยะคืนทุนเหลือแค่ หก วันนะผู้คนสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์นะครับ คนก็แห่เข้าไปเป็นล้านคน แล้วมันก็พอมันเกิดเฟ้อของเหรียญนะ earn เหรียญออกมาได้เยอะก็เทขายกันนะครับ ก็สภาพก็เป็นแบบนี้นะอันนี้ก็พูดถึงเขาก็พูดถึงไว้เหมือนกันนะ ผมบอมคริปโตนะครับ บอมคริปโตเนี่ยก็คล้ายๆกันนะ เพราะว่าตอนแรกนะฮะมันขึ้นไปประมาณสี่เหรียญนะแล้วก็ผมเข้าจริงๆเข้าตอนประมาณ สองจุดสี่ นะ ก่อนที่มันจะตกลงมาเหลือประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ แต่นะช่วงนี้นะฮะช่วงที่มันเริ่มตกเนี่ย dev ก็มีการปรับ rate รางวัลลดลงนะ nerf กันทีเดียวนะครับ nerf nerf กันนะจนอ่านะฮะโชคดีว่ามันมีคนผู้เล่นเข้าใหม่นะครับเข้ามาเยอะนะครับ เกมมันเลยกลับมาได้ อันนี้ก็บอกคริปโตนะก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเกมที่เป็นแชร์ลูกโซ่จะกลับขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้าถ้ามีการปรับนะการ earn เหรียญแล้วก็ผู้เล่นใหม่มีเข้ามาเพิ่มเนี่ยนะครับ มันก็สามารถกลับมาได้อย่างบอกคริปโตนะนะก็ต้องดูนะครับว่าผู้เล่นใหม่เข้ามากน้อยแค่ไหนนะฮะถ้าผู้เล่นใหม่ไม่เข้ามาก็เรียบร้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นตระกูลคริปโตคานะ แต่นี้เขาทำไว้นานแล้วนะครับนะคริปโตคาก็นะฮะมันขึ้นไปมากนะครับรถมีจำนวนเยอะมากนะครับนะจนคิดผมคิดว่าไอ้ตัวการเฟ้อของเหรียญมันเฟ้อมากนะครับเขาก็มีการเอาเอา Crypto City ตัวอื่นมาช่วยดึงเวลานะครับ แต่เขาบอกตอนแรกมันก็ดีนะครับเนี่ยนะนะครับอ่านะเพราะว่าผู้คนเล่นเป็นหลายหลักหลายหลายแสนแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นเขาเขียนไว้นะก็ต้องมาดูว่าจะหาคนมาเริ่มได้ทันไหม ถ้าไม่ทันก็เข้าสู่ขาลง ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นนะครับในอันนี้ก็เป็นลักษณะของ Ponzinomic นะวานากะฟาร์มนะตอนนี้ก็มันเหมือนจะกลับขึ้นมาแล้วป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะนะหรือว่า Axie นะครับ อันนี้ก็นะ ทีนี้เขาก็บอกว่า Farmer World อันนี้ Farmer World ก็เหมือนจะกลับมานะครับ เขาทำเหรียญขึ้นนะ มันก็กลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับนะ Farmer World เพราะว่ามี สี่ เหรียญเลยใช่ไหมฮะ มี Wood มี Gold มี Food อะไรต่างๆนะครับ ก็ ทีนี้เขาบอกว่าการที่เกมมันจะ หลุดจากวงจรแชร์ลูกโซ่ มันต้องมีรายได้อื่นเข้ามาครับนะเขาบอกนะ เพื่อนๆลองไปดูแล้วกันนะครับ อย่างเช่นมันต้องหาเม็ดเงินอย่างอื่นมาที่ว่าไม่ต้องพึ่งผู้ลงทุนหน้าใหม่อย่างเดียวนะครับ นะฮะ อ่า นะครับเมอร์โฟนะก็ นะครับลองไปดูนะครับ เพื่อนๆก็คิดว่าเคสนี้น่าสนใจนะแล้วก็เป็นความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ จากประสบการณ์นะก็ช่วงนี้ตลาดมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆระมัดระวังในการลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ